ทุกคนทำอะไรกันอยู่ครับ วันนี้วันอาทิตย์วันหยุด ทำงานกันหรือเปล่าครับหรือว่า อยู่บ้านพักผ่อน
ชวนคุยก่อนชวนคุยไปก่อน
คิดถึงคุณอยู่ครับ คิดถึงทุกคนเหมือนกันนะครับ มารอดูไลฟ์ พูดเหมือนกันรู้ว่าจะมาไลฟ์อ่ะ กินข้าวหรือยังข้าวเย็นยังไม่ได้ทานครับแต่ว่าเพิ่งทานข้าวกลางวันไปตอน บ่ายโมงบ่ายสอง ไลฟ์ซักผ้า อยู่โรงพยาบาลรักษาตัวเป็นอะไรล่ะครับ รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับผม แค่มอมอะไรอยู่ ทุกคนก็รักษาสุขภาพเช่นกันนะครับ วันนี้ไม่ได้ทำงานครับผม วันนี้ไปฉีดวัคซีนมาด้วย แล้วก็เพิ่งกลับมาเนี่ยครับ
ไปดูก็ได้
เข้าไปข้างใน เดี๋ยวจะพาทุกคน
ไปดูได้ไม่เป็นไรใช่
เดี๋ยวจะพาทุกคน ไปดู
ที่ตั้งใจ
<laughs> อ่าครับผม แอบดู
อืม
นี่ จริงๆวันนี้ก็ เขาเรียกว่าถือฤกษ์งามยามดีแล้วกันนะครับ
คือเรื่องงานยามดี
ก็ ที่พี่โน้ตเคยบอกไปในวันที่ยี่สิบยี่สิบแปด
ยี่สิบแปด
ใช่ ก็ วันนี้จะมาบอกทุกคนนะครับว่าตอนนี้เนี่ยเรากำลังทำร้านคาเฟ่อยู่ เป็นร้าน ก็คือร้านคาเฟ่แหละเป็นร้านกาแฟขายกาแฟเบเกอรี่แล้วก็เป็นร้านคาเฟ่นะครับอยู่แถวๆโซน
ก็
พัฒนาการตัดใหม่
ใช่
ใช่ครับผมแล้วก็
บอกเลยว่าที่หายกันไปหลายเดือนเนี่ย
ที่หายกันไปเนี่ยใช่ก็เขาเรียกว่า กำลังซุ่มทำร้านกันอยู่นะครับแล้วก็แล้ววันที่ยี่สิบแปดเนี่ยก็เป็นเขาเรียกว่า
อ่าเลิกเลิกกันดีทำบุญ
เลิกงามยามดีก็จะมาทำบุญนะครับแต่ถามว่าจะเปิดเลยมายี่สิบแปดก็ต้องเดี๋ยว
เดี๋ยวรอดูที่นึงก่อนว่าจะเสร็จไหนเนี่ยให้ดูให้ดู
เราดูก่อนเพราะตอนนี้ ตอนนี้ตอนนี้กำลัง
พามาดูเบื้องหลัง
พี่ๆเขาก็กำลังเก็บงานกันอยู่นะครับ ช่วงนี้ก็พยายามเร่งเร่งกันอยู่แล้ววันที่ยี่สิบแปดที่พี่โน้ตแจ้งไปว่า เอ่อมีงานเนี่ย
เดี๋ยวจะแจ้งรายละเอียดมีงานกันก็คืออันนี้แหละ
จะแจ้งรายละเอียด ว่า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 จะยังไงกันดี
ใช
ด้วย
่
ด้วยสถานการณ์ช่วงนี้แล้วก็ด้วยพื้นที่อาจจะแบบว่า
ใช่
ลองดูก่อนว่าจะยังไงกันได้นะครับ
ใช่ วันนี้คือแอบมา spoil บอกก่อน
ใช่เอามา spoil บอกก่อนเผื่อว่าทุกคนจะได้เตรียมตัวกันเพราะว่าเห็นหลายคนก็ถามว่าวันที่ยี่สิบแปด เอ่อมีงานอะไรกันเหรออะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ่า เนี่ยเราบอกเขาเลยที่เงียบหายมาตลอดเนี่ยคือเงียบหายเนี่ยคือบอกเลยว่าก็ค่อนข้างที่จะใช้เวลาทุ่มเทกับร้านนี้มากๆพี่ฟุกก็ตั้งใจแบบ
ใช่ อ่าไม่ได้ ใช่ใช่
เออเป็นของขวัญตัวเองด้วย
อืมครับเพราะว่าจริงๆก็พยายามจะเปิดช่วงใกล้วันเกิดด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็วันที่ยี่สิบแปดก็คือเป็นเราเราดูแล้วแหละว่ามันเป็นวันดีด้วย
ให้ดูโคมไฟสวยไหมเลือกเองบอกเลย
เออโคมไฟทุกอย่างนี่ก็นี่ ช่วยกันทำนะครับพี่โน้ตก็ช่วยดูแล ทุกส่วนอันนี้คือแค่โซนในร้านนะครับเราก็จะมี
อ่าจะมีด้านหลังด้วย
ข้างหลังแล้วก็ข้างหน้าแต่ว่าก็พยายามเร่งอยู่อาจจะยังแบบไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์มาก
ใช่ ช่างทำงานกันอยู่
ให้ช่างทำงานกันอยู่ตอนนี้ข้างใน Tinder กลิ่นแรงมาก
เนี่ยให้ดูมุมกว้าง
อ่าเดี๋ยวพี่โน้ตให้พามาดูมุมกว้างนะครับ
ๆพี่โน้ตถือให้พี่ฟุกดูเนี่ย
อ่าโอเค อืม <laughs>
พี่โน้ตกลับกล้องก็ได้นะเพราะผมก็
อ๋อเหรอ
เห็นไหมมากลับกล้องก่อนก็ได้
อ่ะแต่เราจะได้ถือ
อ่าโอเค
โอเคโอเค อ่ะ
พี่ฟุกกดจับเลย
อ่ะ กลับแล้วครับ
แอบนี่ ก็กำลังทำ
ข้างหน้านี่ยังไม่เสร็จแต่ว่าจะพยายามเขาเรียกว่าทำให้เสร็จ ทันภายในยี่สิบแปดแต่ว่าถ้าไม่ทันก็เวลา
ใช่
ช่วงวันเปิดอาจจะดูอีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าวันที่ยี่สิบแปดเนี่ยอาจจะมีทำบุญลานแล้วก็อาจจะเชิญทุกคน
ทุกคนมาร่วมกัน
ด้วย มาร่วมทำบุญด้วยกันนะครับ
นี่ก็กำลังทำอยู่แล้วมีโซนด้านหลังด้วย
ใช่ ส่วนด้านหลัง
นี่มีโซนด้านหลัง
ซึ่งที่เห็นก็ยังไม่ได้จัดเพราะว่าข้างหลังก็ตอนนี้ก็กำลัง กำลังกำลังทำกันอยู่เหมือนกันครับ
อืมพี่ฟุกตั้งใจมาก พี่ฟุกตั้งใจทำเลยร้านของพี่ฟุกคนเดียวเลยค่ะพี่ฟุกตั้งใจมากอันนี้
พี่โน้ตก็ช่วยช่วยดูนี่แหละครับ
นี่ วิวสวยนี่ได้ให้มาชมวิวก่อนใครเลย เอออันนี้วิวดีตรงเนี้ยพี่ฟุก
เป็น
อ่า
เวอร์ชันร้านที่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์
<laughs> ใช่ใช่
เดี๋ยวเรามาดูเวอร์ชันที่มันเสร็จสมบูรณ์แล้วอีก
<laughs> จะเป็นยังไงเอาพี่ฟูดูเลยพี่ฟูคุยกันได้
ได้ โอเคครับ ก็อยู่แถวโซนพัฒนาการตัดใหม่ครับ ถามว่าจริงๆก็ไม่ได้มายากมากเพราะว่าพยายามหาทำเลที่แบบทุกคนเดินทางสะดวก เหมือนว่าแถวนี้มันจะมี บี ที เอส ที่เปิดแล้วด้วยหรือว่าถ้าใครสะดวกก็
ทำลง
นั่งแท็กซี่มาได้หรือว่าพิกัดอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวไว้ เอ่อจะ
ไม่ก็หนึ่ง
เขาเรียกว่ายังไงเดี๋ยวปักหมุดให้อีกทีหนึ่งนะครับ
ล้ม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  ล้ม
ตอนนี้ก็ถือว่าประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้แล้วแล้วก็ ข้างหลังกับข้างๆแล้วก็ข้างในก็เก็บรายละเอียดนิดหน่อยแล้วก็เหลือตกแต่งอีกนิดหน่อยครับ
มีรั้วด้วยนะ มีรั้วด้วยถือเห็นรั้ว อ่ามีรั้วไม้เลยอ่ะมาแล้วแบบมี เห็นแล้วคือตรงเนี้ย ไม่ อ่าเริ่มตรงเนี้ย แล้วมีเป็นพยาเดียว ปลาย
จริงๆก็ตั้งใจไว้ทำคาเฟ่ไว้ว่าเผื่อว่าทุกคน ทุกคน วันไหนว่างๆอะไรเงี้ยคือบางทีเราเห็นว่าแบบเฮ้ยทุกคนแบบชอบนัดกันไป เจอกันอะไรเงี้ยเราก็อยากให้แบบเผื่อไปเป็นที่ที่แบบทุกคนสามารถมาเจอกันได้ วันนี้ค่อนข้างเขาเรียกว่าอากาศอบอ้าวนิดนึงเพราะว่าฝนเพิ่งตกไปแล้วก็เพิ่งหยุดไป
ก็แล้วเดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวรายละเอียดของวันที่ยี่สิบแปดเดี๋ยวพี่โทรแจ้ง
อ่าเดี๋ยวพี่เดี๋ยวกำลังเดี๋ยวพี่โน้ตจะแจ้งรายละเอียดอีกทีนะครับของวันที่ยี่สิบแปดว่า เอ่อจะลงทะเบียนหรือว่าจะอะไรยังไงกันดี
ด้วยสถานที่จำกัด
นะครับ ใช่ด้วยสถานที่จำกัดด้วย
แล้วก็เปิดแล้วฝากมาอุดหนุนด้วย
อ่าใช่เดี๋ยวถ้าว่าวันไหนถ้าเปิดแบบร้อยเปอร์เซ็นต์แบบเต็มๆแล้วก็เดี๋ยวจะฝากไปอีกทีนิดนึงด้วยนะครับ
ฝากมาอุดหนุน ใช่ความมาเที่ยวใหม่เนี่ยแหละที่บอกว่าเดี๋ยวต่อไปอ่ะใครอยากกินไส้อั่วมาสามารถมาซื้อได้เลยใช่จะมีไส้อั่วแช่แข็ง
ใช่ อ๋อใช่ใช่ใช่ เผื่อมีไส้องไส้อั่วทุกคนอยากกิน
ใช่ถูกแช่แข็งไว้แล้วก็คือสามารถมาซื้อซื้อไปฝากเพื่อนหรือว่าจะซื้อแล้วส่งให้เพื่อนต่างจังหวัดอย่างเงี้ยได้เลยก็คือที่นี่มีหมดเลย
อืม ครับ ใช่เพราะว่าเรามีที่ที่สามารถ
ใช่
เก็บจัดเก็บได้แล้ว <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
ได้ทุกอย่างแล้วเออมันมีโอ่กาสเจอกันบ่อยๆ
เออ ใช
เดี๋ยวชื่อร้านคอยบอกยี่สิบแปด
อ่าใช่ครับชื่อลงชื่อร้านแล้วก็เดี๋ยวเวอร์ชั่นที่มันแบบใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้วทุกคนน่าจะเห็นกันในวันที่ยี่สิบแปดนะครับ
ใช่ จริงๆตัวเล็ก เกิดหน้าคนหน้าตั้งครึ่งหนึ่ง
อืม
วางแค่นั้นลงมือ แล้วก็คือ
คือจริงๆแถวนี้มันดีอย่างคือมันจะไม่ค่อยมีตึกสูงๆเท่าไหร่ แต่ว่าก็จะติดริมถนน มีแครกเกอร์ด้วยไหมโอ้เดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะครับผม
มีหลายเมนูเลย
ใช่ส่วนเมน
มีหลายเมูนูเลย
ส่วนเมนูก็พยายามช่วงนี้ก็กำลัง ก็กำลังวางแผนกันอยู่เนี่ยแหละครับว่าเราจะทำอะไรกันบ้างดี Wi-Fi ฟรีไหม
กาแฟแก้วละแปดร้อยไวไฟฟรี
<laughs> ก็เดี๋ยวถ้าร้านเปิดแล้วยังไงก็เดี๋ยวจะ เชิญชวนทุกคนอีกทีนะครับฝากมาอุดหนุนด้วยแล้วก็เดี๋ยวพิกัดเดี๋ยวบอกให้ ปักหมุดให้อีกทีนะครับว่าอยู่ช่วงไหนอะไรยังไงนะครับ คิดถึงแครกเกอร์เหรอฮะวันนี้ก็ไม่ได้ทำนานแล้วจะลืมสูตรกันไปหมดแล้ว ถ้าไปจะทำให้กินไหมถ้ามีโอกาสนะครับเดี๋ยวก็จริงๆก็เดี๋ยวจะต้องแบบ แอบไปเรียนด้วยเหมือนกันอยากอยากเรียนแบบว่าทำกาแฟด้วยเหมือนกันเราไว้มีโอกาสจะมาทำเผื่อทำเครื่องดื่มให้ทุกคนได้ได้ได้ลองลองลองชิมกันดูนะฮะเพราะส่วนตัวผมก็เป็นคนชอบ ดื่มกาแฟอยู่แล้ว ถ้าทำได้ด้วยนี่ก็น่าจะสบาย รับคนชงกาแฟไหมคะ เออหรือจริงๆเราจะทำคนเดียวเลยครับทำทุกอย่าง ชงกาแฟ เก็บจานล้างจาน งานถนัดด้อมเลยนะมือชง ชงกาแฟใช่ไหมครับ ถ้าโอ้ยสวัสดีน้องปูนถ้าปูนตกงานขอเป็นเด็กเสิร์ฟนะโอ้เดี๋ยวพี่ฟุกต้องเรียนเชิญน้องปูนด้วยแล้วแหละ มีอะไรที่ทำไม่ได้โอ้จริงๆก็ทำไม่ได้หลายอย่างนะฮะนี่ก็ต้องไป เรียนรู้กันเหมือนกันเยอะเหมือนกัน ขอเมนูน้ำผลไม้หน่อยได้เลยครับ เราเข้าใจนะบางคนไม่ทานกาแฟอะไรเงี้ยเราก็จะอาจจะมีเมนูแบบเครื่องดื่มผลไม้แล้วก็เครื่องดื่มพวกเป็นแบบ พวกโซดาพวกน้ำผลไม้อะไรเงี้ยก็จะมีแน่นอนครับ ซึ่งจริงๆวันทำบุญก็ อยู่ในช่วงใกล้ๆกับวันเกิดวันที่หนึ่ง ซึ่งเดี๋ยววันที่หนึ่งเหมือนเขาบอกไปแล้วมั้งเราว่าจะมี งานอะไรก็เดี๋ยวรอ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 เขาประกาศ อีกทีนะครับว่ายังไง วันนี้ก็ ถือฤกษ์มาบอกกับทุกคนไว้ก่อนเผื่อว่า วันที่ยี่สิบแปดอะไรเงี้ยทุกคนจะได้เตรียมตัวถูกเราก็จะได้รู้ว่าเอ้ยมันคืองานอะไร มีชานมไข่มุกไหมเอาขายชานมไข่มุกด้วยเหรอ วันเกิดพวกให้อะไรเรานี่ไงครับให้ล้าน ล้านหนึ่งเลยนะ ยี่สิบแปดจำกัดคนไหมอาจจะ จำกัดนะครับแต่ว่าเดี๋ยวรอให้พี่โน้ตแจ้งรายละเอียดอีกทีละกันว่าว่าว่ายังไง
ทุบกระปุกหมดเลยไหม
ทุบกระปุกหมดเลยไหม อย่าเรียกว่าทุบกระปุกเขาเรียกว่าขูดขูดขูดเนื้อ ก็ตั้งใจทำกันมากนะครับร้านนี้ก็เขาเรียกว่าเป็น ธุรกิจแบบเต็มตัวอันแรกเลยที่เราทำใช่ที่เราทำที่เราตั้งใจทำเลยก็ว่าได้
ครั้งแรกเลยจริงๆจังๆเลย ไปเลือกไฟ ไปเลือกไฟเลือกหลอดไฟทุกดวง
อืม ครับ โอ้ตั้งแต่เลือกที่แล้วอะเนาะ
เลือกน้ำพุเลือกที่ขับรถตระเวนหาที่การ
เออ แต่เลือกที่ว่าหาที่ว่าแบบตั้งแต่มีโปรเจกต์ก็อยากทำแล้วก็เนี่ยแหละ
ทำทุกอย่างดูตลอด
พี่โน้ตก็ช่วยขับรถพาวนไปดูว่าจะแบบที่ไหนดีอะไรเงี้ย
อยากได้ที่ตรงไหนดี
ใช่แล้วเราคิดว่าตรงนี้มันน่าจะสะดวก
ดู
ที่สุดที่ทุกคนน่าจะเดินทางง่ายเพราะว่า บี ที เอส ก็
ใกล้ๆมากสถานีใหม่ใกล้ๆจอดรถได้น้ำพุก็ไปเลือกงานบ้านและสวน
ใกล้ๆ ใช่ อ่าใช่ครับ
ไฟก็ไปเลือกมาไทยวัสดุคือทุกอย่างลงมือเองเลยแบบ
เครื่องชงกาแฟช่างชงกาแฟอีกอะไรอีกอะไร
ใช่หลายอย่างมาก แล้วอาจจะเปิดแล้วก็อาจจะค่อยๆทีละนิดทีละนิดจนเต็มรูปแบบก็ค่อยๆอาจจะแบบไม่ได้แบบ
อืมครับผม ไม่ได้ว่าแบบทีเดียวใช่พยายามก็จะเริ่ม
ทีเดียวร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ ใช้เวลาพอสมควรเพราะตั้งใจอยากให้ดี
ใช้เวลา คือจริงๆเรามีแผนว่าอยากจะเปิด เร็วๆแต่ว่าด้วย <laughs> อะไรหลายๆอย่างมันก็แบบอาจจะ delay นิดนึงแต่ว่านี่แหละครับอย่างที่พี่โน้ตบอกคือเราจะเริ่มทยอยทยอย
ใช่
ทยอยทยอยเปิดแล้วแหละ
เป็นของขวัญวันเกิดตัวเอง
ใช่ครับแล้วก็จริงๆนี่แหละว่ามันเป็นช่วงไทม์ไลน์วันเกิดพอดีก็เลยแบบอยากจะเปิดในช่วงนี้ด้วย สถานี บี ที เอส อะไรเหรอครับแล้วเดี๋ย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 วจะรีบแจ้งรายละเอียดเรื่องการเดินทางหรือว่าพิกัดนะครับอีกทีหนึ่ง เผื่อจะได้พา ตะวัน มาเดินเล่นหลังสวนได้
ใช่พาตะวันมาเล่น
ใช่ ถอดเสื้อออกสักตัวไหม <laughs> จริงๆมันร้อนเพราะอากาศอบอ้าวด้วยแล้วก็ มันเป็นแบบร้อนๆหนาวๆแล้วครับก็เลยแบบ เหงื่อไหลเลยวันนี้ ซื้อกาแฟแถมหัวใจเจ้าของร้านไหมคะ คิดถึงมากคิดถึงเหมือนกันนะครับ เผื่อวันที่ยี่สิบแปด ใครใครว่างนะครับก็ เชิญทุกคนนะครับ มีเด็กเสิร์ฟที่ชื่อทิติวัฒน์ไหม วันเปิดอย่าลืมทำคลิปลง YouTube เออพูดถึงเราก็ห่างหายจากการทำคลิปลง YouTube ไปนานแล้วเหมือนกันนะฮะแต่ก็ไม่ได้ถ่ายไว้ตั้งแต่ช่วงแบบ เริ่ม plan เริ่มทำโปรเจกต์แต่ว่าเดี๋ยวไว้ถ้ามีโอกาสจะจะมาทำคลิปแบบ เขาเรียกว่า รีวิวร้านให้อีกทีแล้วกันนะครับ ใช่อากาศแบบนี้ไม่สบายทุกคนก็ดูแลสุขภาพกันด้วยเพราะว่าเหมือนเริ่มเข้าหน้าฝนจริงจังแล้ว โปรเปิดร้านซื้อกาแฟแถมตะวันถ้าตะวันมีที่เดียวด้วยนะ พี่โอมไปไหนวันนี้พี่โอมถ่ายหกศูนย์เก้าครับตอนนี้เขาถ่ายหกศูนย์เก้ากัน รอคิวทำคาเฟ่วันเกิดเลยไหมครับ <laughs> ถ้าเราจะทันนะฮะ เสียงรถจะดังนิดนึงนะครับเพราะว่ามันอยู่ติดกับ ถนนใหญ่หน่อย ร้านอยู่แถวพัฒนาการตัดใหม่นะครับ หกศูนย์เก้าแซบไหม อะไรแซบอะครับมันไม่ใช่ซีรีส์ทำอาหารซะหน่อย ให้ตะวันมาเป็นหมาก่อน ตะวันเป็นเขาเรียกว่า เป็นสัตว์มงคลประจำร้านเอาไว้เรียกลูกค้า พรุ่งนี้เลขอะไรอ๋อพรุ่งนี้วันที่สิบหกแล้วเหรอโอ้นี่ไงทุกคนจะได้ถูกหวยกันแล้ว ปิดร้านเลี้ยงกาแฟแม่ได้ไหม โอ้ถ้ามีโอกาสนี่อยากจะชงให้ทุกคนได้ลองชิมกันเลย จริงๆก็อยากไปลองยังอยากเรียนอยากลองเรียนทำ กาแฟอยู่เหมือนกัน จะได้รู้ว่าแบบมันชงยากไหมอะไรเงี้ย แต่คงอาจจะไม่ถึงว่าแบบโอ้ ลาเต้อาร์ตนี่ก็น่าสนนะแต่ว่าน่าส่วนตัวคิดว่าน่าจะแบบ ยากอยู่ เปิดยี่อาจจะไม่ได้เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับอาจจะอาจจะเป็นแบบช่วงกลางวันถึงแบบค่ำๆอะไรเงี้ย เดี๋ยวช่วงเวลาเปิดเดี๋ยวน่าจะ ต้องดูอีกทีว่ายังไง เลขที่ร้านแหละครับเลขที่ร้านตอนนี้ยังยังไม่มีนะครับ รองวดหน้านะ หวยออกอะไรอะฮะวันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันเลยอะ ซื้อเลขอะไรดีอะ เป็นเลขวันเปิดวันทำบุญร้านไหม สองแปด วันที่ยี่สิบแปด โอ้สวัสดีนะครับพี่ณชาติ คิดถึงจังเลย แม่อยากถูกหวยแต่ไม่มีเลข มีคนสวนแนะนำเหรอครับใครล่ะครับผม กี่ขวบแล้วซื้ออายุ งวดหน้า งวดหน้าวันที่หนึ่งเหรอ กี่ขวบดี สิบหกขวบแล้วกันครับสิบหกขวบ ตอนเย็นก็ถือว่าแดด พอแดดไม่มีแล้วมันก็จะเย็นค่อยเย็นหน่อยหลังจากฝนตก หนึ่งขวบหกเดือน มันไม่เชิงว่าร้อนหรอกครับแต่ว่ามันอากาศอบอ้าวเพราะว่าแบบฝนเพิ่งหยุดตกไปด้วยแล้วก็ ไปฉีดวัคซีนมาด้วยครับแล้วก็มันเลยรู้สึกแบบ ร้อนๆ เมื่อวานพี่เอิร์ธบอกว่าคิดถึงพี่ฟลุ๊กในไลน์ด้วยอ๋อจริงเหรอครับนี่ก็คิดถึงเอิร์ธเหมือนกัน ไม่เจอ ไม่เจอเอิร์ธตั้งนาน จะมีคนขายคุกกี้ ขายคุกกี้เหรอ มีคนขายคุกกี้ไหม เจอใครบ่อยอะช่วงนี้ช่วงนี้เจอตะวันบ่อยครับ เพราะอยู่บ้านกับตะวัน ฟุกละฮะฟุกเข็มห้าแล้วครับ คุณยิ่งกว่า ทุกคนก็ต้องรักษาเนื้อรักษาตัวกันด้วยนะครับ ดื่มน้ำไม่เยอะขอบคุณครับ ยี่สิบแปดตะวันมาไหมครับโอ้ เดี๋ยวดูก่อนครับ <laughs> อยากดูทำช่อม่วง ทำขนมไทยโชว์เลยเหรอ ทำลูกชุบกับขนมไทยอะไรไหม ตะวันเป็นยังไงบ้างตะวันก็ กินดีอยู่ดีครับ หลับกินแล้วก็นอนกินแล้วก็นอน เห็นลุคพี่จินยองในอัลบั้มใหม่ก็ยังไม่เห็นเลยอะครับผมจริงเหรอเนี่ยเดี๋ยวต้องไปตามหาดูละ อย่าดุกดิกมือสั่นมือสั่นฮะมือไม่นิ่ง น้องทำงานแล้วใครจะเฝ้าร้านเดี๋ยวก็ต้องอาจจะต้องหาคนมามาช่วยดูร้านเนี่ยแหละครับเพราะว่าเราอาจจะไม่ได้แบบสะดวกเข้ามาดูร้านทุกวันมาเพราะว่าเราก็ต้องแบบ ทำงานด้วยอะเนาะ เมื่อวานพี่นิวกับ ดิดิวกับ อะไรอะฟตพ ชมไม่หยุดเลย โอ้ขอบคุณครับ แฟนคลับว่างเสมอพร้อมลาออกจากงาน รับสมัครพนักงานไหมเหมือนอันนี้เหมือนทุกคนจะมาสมัครงานกันเยอะเลยนะเนี่ย คิวฟุกอะครับ คิวเริ่มโดกใช่ช่วงนี้ Delivery ตอนนี้วางแผนแล้วน่าจะมีครับผมโอ้แต่เชียงใหม่เลยอะครับ <laughs> ไว้มีโอกาสมากรุงเทพแล้วเราค่อยมาหากันที่ร้านแล้วกันนะครับ อ๋อปตทปีเตอร์แพน โอเคครับทุกคนเดี๋ยวต้องขอตัวเผื่อจะต้องเข้าไปดู ข้างในก่อนเพราะว่าใกล้ถึงเวลาที่ช่างเขาจะต้องเลิกงานแล้วเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปดูว่าแบบอะไรยังไงกันต่อนะครับยังไงก็ฝากวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมนี้แหละครับเดือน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 นี้นะครับก็อาจจะยังไม่ได้แบบเปิดเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็จะเป็นเลิกทำบุญแล้วก็อยากจะเชิญทุกคนร่วมมาร่วมทำบุญด้วยกันนะครับแล้วก็รายละเอียดเพิ่มเติมด้วยอ่า พิกัดร้านอยู่ตรงไหนแล้วก็รายละเอียดการลงทะเบียนอะไรต่างๆเดี๋ยวจะให้ทางพี่โน้ตเป็นคนแจ้งอีกทีนะครับผมแล้วก็ เร็วๆนี้ก็ตั้งใจว่าอยากจะทำเป็นแบบ ไหนๆก็เปิดร้านแล้วอาจจะมีเป็นแบบแก้วเป็นที่ระลึกแล้วก็รายละเอียดยังไงก็จะเดี๋ยวจะมาบอกเพิ่มเติม อีกทีนะครับผมยังไงสำหรับใครว่างก็มาเจอกันได้นะครับวันที่ยี่สิบแปดนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันนะครับผมทุกคน บ๊ายบาย อย่าลืมหาอะไรกินกันด้วยนะครับ ไปดูกัน คิดถึงทุกคนนะรักษาสุขภาพกันด้วย บ๊ายบาย